V Group V Care
สวัสดีครับผมยศวรรณ สิริโพลวัฒน์ครับผมก็คลิปนี้นะครับผมมาขับรถในช่วงหน้าฝนพอดีนะครับฝนตกน้ำท่วมเลยตอนนี้ดูข้างหน้าครับ อ่าเป็นคลองเลย อ่า ก็นะครับถ้าสมมุติว่าเราขับรถไปนะครับแล้วเจอน้ำท่วมแบบนี้ อันดับแรกที่ต้องทำนะครับคือตั้งสติก่อน นะครับ ถ้ามีทางสามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับควรหลีกเลี่ยง นะครับแต่ว่าถ้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เราจำเป็นต้องลุยจริงๆนะครับอันดับแรกให้ประประเมินสถานการณ์นะครับว่า ระดับน้ำข้างหน้านะครับ ไม่ควรเกินดุมล้อของเรานะครับเพราะว่าถ้าเกินดุมล้ออาจจะสร้างความเสียหายต่อตัวรถเราได้นะครับ ถ้าเกินดุมล้อแนะนำว่าให้ควรจอดรถนะครับหรือว่า ไปทางอื่นเถอะ อ้อมก็ได้ไปทางอื่นเถอะครับ แล้วก็ถ้าต้องลุยจริงๆนะครับก็สิ่งที่ควรทำนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้องลุยแล้วเพราะกลับโชว์รูมต้องกลับทางนี้ ถ้าจำเป็นต้องลุยนะครับก็ ถ้าระดับน้ำสูงแบบนี้นะครับควรปิดแอร์นะครับ เพราะว่าใบพัดแอร์จะได้ไม่ตีน้ำขึ้นมา กระเซ็นในตัวห้องเครื่องนะครับ ปิดแอร์แล้วขับผ่านน้ำท่วมนะครับควรขับช้าๆนะครับ เพราะว่าน้ำจะได้ไม่ กระเด็นขึ้นเข้าห้องเครื่องเราเช่นกันนะครับแล้วก็คลื่นจากรถเรานะครับก็จะได้ไม่ไปรบกวนชาวบ้านแถวนั้นนะครับรบกวนคนเดินถนนมากมายจนเกินไปนักนะครับผม ถ้ามีทางเลือกนะครับเป็นถนนที่มีหลายช่องทางมีหลายเลนนะครับก็ควรเลือกช่องทางที่ ระดับน้ำต่ำที่สุดนะครับ โดยปกติถนนจะ slope ไปฝั่งซ้ายนะครับ เราก็สามารถอยู่เลนขวานะครับที่ถนนสูงกว่าได้นะครับระดับน้ำก็จะต่ำที่สุด แล้วก็ นะครับถ้าสมมุตินะครับว่า เครื่องยนต์เกิดดับนะครับ ถ้าเครื่องยนต์ดับ เราห้ามสตาร์ทนะครับ ควรจอดรถนะครับแล้วก็ เข็นนะครับไปที่แห้งนะครับหรือว่าขอความช่วยเหลือนะครับขอรถสไลด์มานะครับสไลด์ขึ้นหรือว่าไปซ่อมได้นะครับผม หลังจากที่เราขับผ่านอุปสรรคน้ำท่วมมาแล้วนะครับผม ก็อย่าเพิ่งทำความเร็วสูงนะครับ อันดับแรกเราควรขับช้าๆแล้วก็แตะเบรกไปเรื่อยๆนะครับ แตะเบรกชะลอความเร็วแล้วก็ ขับไปช้าๆนะครับแล้วก็แตะเบรกนะครับ เพื่อไล่ความชื้นนะครับออกจากเบรกนะครับเพราะว่าเบรกเราเนี่ยนะครับถ้าเบรกก็จมน้ำมานะครับอะไรพวกนี้เราก็ควรเหยียบเบรกแตะเพื่อไล่น้ำไล่ความชื้นออกก่อนนะครับเมื่อกี้นะครับผมพา ซี อาร์ วี นะครับไปลุยน้ำท่วมมานะครับผมก็ อันดับแรกหลังจากที่เราขับลุยน้ำท่วมมานะครับ ก็ต้องตรวจสอบตัวรถเราด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีน้ำเข้าไปในรถนะครับ พรมเปียกนะครับ ก็ควรนำเข้ามานะครับ ที่ศูนย์บริการนะครับ เพื่อทำความสะอาดนะครับทำให้พรมแห้งก่อนนะครับ ผมอ่ะแล้วก็นะครับ ถ้าเราลุยน้ำสูงจริงๆนะครับ ก็ควรเปลี่ยนถ่ายของเหลวด้วยครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกนะครับ ผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
V Group V Care.